ต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะว่าในเดือนกันยายนเนี่ย ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนเองเนี่ยนะคะตั้งแต่ภาคเหนือ ภาคกลางภาคอีสานนะคะภาคตะวันออกหรือภาคใต้ตอนบนเองเนี่ยนะคะก็จะมี ฝนตกค่อนข้างที่จะตกชุกหนาแน่นได้เป็นลักษณะ ปกติของ ลักษณะอากาศในเดือนกันยายนนะคะซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่าแนวร่องมรสุมเนี่ยเคลื่อนที่ไปพาดผ่านอยู่บริเวณไหน นะคะก็จะมีฝนตกชุกในบริเวณนั้นนะคะเมื่อไหร่ที่ แนวร่องมรสุมเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปพาดผ่านทางภาค เหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ฝนบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็จะมีฝนตกค่อนข้างที่จะชุกหนาแน่นบางพื้นที่ก็มีฝนตกหนักได้นะคะอันนี้เป็นลักษณะปกติเลยนะคะแต่ในช่วงวันที่ 17 นะคะจนถึงวันที่ 20 กันยายนที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะแนวร่องมรสุมเนี่ยนะคะได้พาดผ่านอยู่ที่ภาคกลางตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะภาคใต้ตอนบนนะคะเพราะฉะนั้นฝนก็จะมาอยู่ที่แถวแถวภาคกลางหรือกรุงเทพมหานครปริมณฑลที่จะเห็นฝนบางทีฝนตกทั้งวันเลยกลางคืนบางทีก็ยังตกนะคะเพราะฉะนั้นเป็นลักษณะปกตินะคะ ถึงแม้ว่า ลักษณะ แนวร่องมรสุมเนี่ยในสภาพภูมิอากาศเนี่ยเขาจะเคลื่อนที่อยู่บริเวณ ภาคกลาง ตอนนี้นะคะจะอยู่ที่ภาคกลางตอนล่างหรือภาคตะวันออกเนี่ยแต่ถ้าหากมีปัจจัยอื่นที่เพิ่มเข้ามานะคะมาดึงให้เขาเนี่ยเคลื่อนที่ขึ้นนะคะอย่างเช่น มี พายุที่บริเวณทะเลจีนใต้นะคะ แนวร่องนี้ก็สามารถที่จะขยับเคลื่อนที่ขึ้นไปได้นะคะตาม แรงดึงของตัวพายุเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวร่องมรสุมเนี่ยก็จะไม่อยู่นิ่งกับที่มันจะขึ้นอยู่กับปัจจัยที่จะผลักให้มันเคลื่อนที่หรือต่อไปเนี่ยในปลายฤดูฝนนะคะในปลายฤดูฝนเนี่ยแนวร่องจะเริ่มขยับลงมาข้างล่างตาม แนวรังสีของดวงอาทิตย์นะคะปลายฤดูฝนเนี่ย แนวรังสีของดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะเคลื่อนที่ลงไปทางชายแดนไทยมาเลเซียเพราะฉะนั้นแนวร่องก็จะเริ่มเคลื่อนที่ลงไปทางใต้ นะคะแต่ว่า ถ้าหากว่ามี ความกดอากาศสูงเคลื่อนที่ลงมาก็อาจจะทำให้แนวร่องเนี่ยนะคะเคลื่อนที่ลงมาข้างล่างได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องติดตามพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่เป็นประจำนะคะเพื่อจะได้ทราบว่าตอนนี้ฝนเนี่ยจะไปตกอยู่ตรงไหนตามแนวของร่องมรสุมนะคะฝนเนี่ยมันก็จะตกไปตามแนวร่องที่พี่บอกนะคะก็คือวันที่ 17 ถึงวันที่ 20 เนี่ยจะเป็นบริเวณพื้นที่ของภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ตอนบนนะคะหลังวันที่ 20 นะคะแนวร่องจะขยับขึ้นไปข้างบนนะคะตาม มันจะมีพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าตัวไซโคลนที่เกิดขึ้นที่จะดึงให้แนวร่องมันเคลื่อนที่ขึ้นแนวร่องเนี่ยก็จะไปเคลื่อนที่ไปพาดผ่านแถวแถวภาคกลางตอนบน นะคะภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพราะฉะนั้นภาคกลางทั้งภาคนะคะภาคตะวันออกภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคอีสานเนี่ยก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นสรุปนะคะว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะในช่วงที่ผ่านมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจนถึงปัจจุบันแล้วก็จะต่อเนื่องไปอีก ในภายในสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะฝนที่ตกขึ้นในบริเวณประเทศไทยของเรานะคะก็เป็นฝนที่เกิดจากอิทธิพลของแนวของร่องมรสุมนะคะและก็ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับพายุที่เคลื่อนที่เข้ามาค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน